สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก เราคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับว่าวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามาก แล้วเราใช้วิทยาศาสตร์ก็คือการใช้ปืน Evidence นะครับในการตรวจสอบพระ เมื่อตรวจสอบแล้วจะได้ตารางธาตุเล็กๆ เรียกว่าตารางธาตุ A6 นะครับจากตารางธาตุ A6 เนี่ยก็คือว่ามวลสารในพระของท่านเนี่ยมีมวลสารอะไรบ้าง เราก็จะมาให้ AI ไม่ว่า DeepSeek ChatGPT หรือ Gemini ทำการวิเคราะห์ พวกนี้ก็จะวิเคราะห์รายละเอียดมากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่าง การวิเคราะห์เนี่ย เราวิเคราะห์พระซุ้มกอเนี่ยนะครับ ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมีหลายอย่างเช่น LE LE Light Element คืออะไรคือว่า108เกสรน้ำผึ้งน้ำอ้อยถ้าเราพูดง่ายๆนะครับ ถัดมาวันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์ธาตุ Si ดูนะครับซิลิคอนว่าธาตุ Si เนี่ยคืออะไรนะครับจาก AI ครับ เราลองให้ AI
ในเอกสารผลการวิเคราะห์ทางเคมีที่แนบมา
Gemini วิเคราะห์ดูนะครับ
ค่าของธาตุซิลิคอน Si มีดังนี้
นี่นะครับ
Si มีค่าเท่ากับ 26.97% ในคอลัมน์ ppm เปอร์เซ็นต์ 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 โดยน้ำหนัก Si มีค่าเท่ากับ 0.56 ในคอลัมน์ ซิกมา ค่าความคลาดเคลื่อน Si ที่พบในมวลสารของพระเครื่องดินเผา เช่น พระซุ้มกอในรูป โดยหลักแล้วจะมาจากดินเหนียว และแร่ซิลิก้า หรือแร่ในกลุ่มควอตซ์ ที่เป็นองค์ประกอบหลักของดิน หรือหินที่นำมาใช้ทำพระเครื่องโบราณ แหล่งกำเนิดหลัก พระเครื่องเนื้อดินเผาส่วนใหญ่ มักมีส่วนผสมของดิน ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญ และดินโดยธรรมชาติจะมีซิลิคอน เป็นองค์ประกอบในรูปของสารประกอบ เช่นซิลิก้า เท็กซ์ SiO_2 แร่ซิลิก้า ซิลิก้าเป็นแร่ที่พบได้มากที่สุดชนิดหนึ่งบนเปลือกโลก มักอยู่ในรูปของทราย หรือแร่ควอตซ์ ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เนื้อพระมีความแข็งแกร่งและ
จากการที่เราให้ AI วิเคราะห์ AI สามารถวิเคราะห์ธาตุซิลิก้าหรือ Si เนี่ยว่ามาจากอะไรมีความสำคัญอย่างไรนะครับ จากตารางธาตุนี้ นี่เราดูเฉพาะธาตุตัวเดียว เพราะฉะนั้นเวลาทุกท่านได้ตารางธาตุแล้วกรุณาตรวจสอบธาตุทีละตัวทีละตัว แล้วถึงมารวมเป็นพระองค์ใหญ่นะครับ และถึงจะมารวมคือในพุทธธาตุเนี่ยคือธาตุมวลสารเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วถึงไปรวมกับมวล พุทธศิลป์คือ รูปหล่อรูปปั้นต่างๆ จากองค์พระนั้นนะครับมารวมกัน แล้วเราจะพิสูจน์ว่าพระนั้น จริงหรือไม่จริงอย่างไร AI ก็สามารถจะช่วยวิเคราะห์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันศึกษานะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้ตาม ผมนะครับ ผมสวัสดีก่อนนะครับ วันนี้ลาเลยครับ ผมวิสุทธาเทพครับ